ครับผมช่างสอนวงสว่างนะครับ ตอนนี้ก็เป็นคลิป ก่อนซ่อมนะครับ เป็น Nouvo 125 XS นะครับ ก็ เป็นคลิปก่อนซ่อมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูของเสีย นะครับ ก็ถอดมาแล้วครับ ตอนนี้ก็ถึงคิวแล้วก็ทำนะครับนี่ครับดูนะครับ ปั๊มน้ำ หม้อน้ำนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นนมเลยครับแบบนี้ นะครับ นี่ในรูนี่นะครับ มีน้ำมันเครื่องเข้าได้ แสดงว่าซีลปั๊มน้ำ ไปหมดแล้วครับ ต้อง ทำการ รีแพร์ปั๊มน้ำใหม่นะครับ ซ่อมใหม่ ครับ แล้วในแถวเครื่องแถวนี้ก็เยิ้มไปหมด เดี๋ยว ช่างสอนจะถอดเครื่องออกมาให้หมดเลยนะครับ แล้วทำใหม่นะครับ ถ้าลูกไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เนี่ยตัวตั้งโซ่เราลิ้นก็ ไม่มีตัวยางอุดมานะครับ ดูท่อไอดีดูอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ที่ ร้ายๆเต็มที่ก็มีห้องสายพานนะครับ นี่ครับ ฝาครอบสายพานมีแต่น้ำมันนะครับ น้ำมันเยอะเลย แบบนี้สายพานจะไปจับ ก็วิ่งไม่ไหวแล้วครับ มันจะลื่นนะครับ ดูห้อง ครับ หลังชามนะครับ ซีลรั่วหมดเลย นะครับ เดี๋ยวช่างสอนจะดูให้ใหม่หมด สายพานนี้ก็หมดอายุนุ่มนิ่มหมดแล้วครับ เดี๋ยวจะดูอีกทีหนึ่งถ้าท้องไม่แยกก็ไปเปลี่ยน ถ้าแยกก็เปลี่ยนเลย นะครับ เดี๋ยวถอดชามพวกนี้มาดูนะครับ แล้วก็จะมีเปิดสไลด์เนี่ยนี่ครับดำปีเลย ไม่รู้ว่าคลัตช์หมดหรือเปล่า แต่คลัตช์หมดก็เปลี่ยนคลัตช์ทองแดงหรืออะไรใส่ก็ได้นะครับ ก็เป็นวิเคราะห์ก่อนซ่อมนะครับ เดี๋ยวจะได้ส่งให้เจ้าของดูด้วยนะครับ ครับ ก็ช่วงนี้ ก็ คงมีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวจะมีถอด ชามให้ดูอีกช่วงหนึ่งนะครับ เก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้แค่นี้ก่อนครับ เรามาต่อกันคลิป ก่อนซ่อมนะครับ ก็เมื่อกี้นี้ได้ดู ข้างแล้วนะครับ ก็ถอดให้ดูก็มีนะครับ นี่ชามนี่ลื่นนะครับ เดี๋ยวไปกัดลายให้ใหม่ ปลอกสปริงปลอกรองสปริงตัวนี้ก็แตกนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ ชามนี่เดี๋ยวไปขูด ไปขูดให้มาใหม่ให้มัน ไหลดีกว่านี้หน่อย มันขึ้นไม่สุดเลยครับ เป็นขยักเลย นะครับ เป็นขยักอย่างนี้วิ่งไม่ออกนะครับ นี่ครับ ฝาปิดสายพานก็เป็นขยักแบบนี้ นะครับ ส่วนคลัตช์นี่ใช้ได้ นะครับ ยังพอได้อยู่นะครับ อีกสักระยะหนึ่งแล้วค่อยเปลี่ยนใหม่ก็ได้ครับ ครับ แล้วก็ฝาครอบเม็ดนี่ก็โอเคอยู่ครับ โอเคนะครับ เม็ดก็ดีครับ เม็ดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวล้างแล้วใส่ครับ สไลด์นี่เดี๋ยวเปิดให้ใหม่ครับ เปิดสไลด์ให้ใหม่ ให้มันออกเยอะๆครับ สายพานให้ดีก็น่าจะเปลี่ยนนะครับ ดูมันท้องมันแยะหมดแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ท้องมันแยะนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ถึงจะดี ครับ ก็แล้วสปริงนี้ก็ใส่สปริงสั้นมา สปริงคลัตช์หลังใส่สั้นมานะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็พวกนี้ก็ทำความสะอาด ส่วนชุดเครื่องนะครับ เครื่องถอดออกมาแล้ว นี่นะครับ ดูไม่จืดนะครับ มีแต่น้ำอยู่ใน เสื้อสูบฝาสูบเต็มไปหมดเลยครับ น้ำเป็นนมเลยครับ ครับ ส่วนลูกสูบไม่ติดนะครับ ลูกสูบน่าจะใช้ได้ครับ เดี๋ยวล้างแล้วก็ แคะร่องแหวนใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนประเก็นและบดวาล์วนะครับ เปลี่ยนซีลกั้นวาล์วให้ใหม่ ประเก็นนี้เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะครับ ทำให้พร้อมใช้นะครับ แล้วก็ซีลฝาวาล์วนี่ก็แข็งกระด้างนะครับ น้ำมันเยิ้มไปหมดเลยนะครับ ส่วนตัวเร่งโซ่นี่ก็ออกต่อมาหมดแล้วครับ เดี๋ยวทำให้ใหม่นะครับน่าเกลียด ไม่ดีครับ พวกโอลิงปั๊มโอลินช่วงท่อน้ำอะไรทั้งหลายแหล่นี่ก็เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ เรือลิ้นเร่งก็เดี๋ยวปรับปรุงให้นะครับทำให้ใหม่หมดครับใช้เวลาสักหน่อยครับ คันนี้ไม่ไหวก็แย่มาเยอะนะครับ ส่วนก้านสูบ ไม่เป็นไรนะครับ ครับ โยกดูแล้วก็โอเคนะครับ ครับ นี่ครับก้านสูบดีนะครับไม่เป็นไร ใช้ได้ครับ พวกซีลข้างหลังชามอะไรพวกนี้ก็จะเปลี่ยนหมดเลยครับ ปั๊มน้ำ ซีลปั๊มน้ำต้องเปลี่ยนยกชุดเลยครับ ทั้งปั๊มน้ำทั้งใบพัดทั้งซีลอะไรพวกนี้ต้องเปลี่ยนหมดเลยครับ ก็คงมีแค่นี้ครับ รายงานการคลิปก่อนซ่อมนะครับ สวัสดีครับ ครับ ช่วงนี้ก็ มา ประกอบ ครับประกอบเสร็จแล้วทั้งเครื่องทั้งข้างนะครับ เครื่องก็รื้อมาประกอบใหม่หมดเลยเปลี่ยนประเก็นเปลี่ยนซีลกั้นวาล์วบดวาล์วทำใหม่หมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็มี ทำข้างอัพข้างขูดชามเปลี่ยนสายพาน กัดลายชามหลังเปิดสไลด์นะครับแล้วก็มีใส่ตัวรองสปริงให้เพิ่มความแข็งขึ้นมาแล้วสายพานก็จะตึงแบบนี้ ครับถ้าสปริงหลังอ่อนนะครับสปริงตัวนี้สั้นไปก็ช่างสอนก็ใช้ตัวรองใส่แล้วสายพานก็จะตึงแบบนี้นะครับถ้าสปริงตัวนี้อ่อนคลัตช์หลังนี้อ่อนนะครับสายพานนี่จะหย่อนครับเวลาดับเครื่องตอนนี้ดับเครื่องก็ตึงครับ เรามาดูกันเลยครับว่า จะขึ้นดีแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็ระบบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น็อตถ่ายน้ำขาดก็ซื้อมาใส่นะครับแล้วก็เติมน้ำยาของยามาฮ่านะครับ รีเซ็ตใหม่หมดระบบทางน้ำเดินน้ำนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ล้างให้แล้วครับตัวเซ็นเซอร์ตัวเดินเบาตัวนี้นะครับ ก็เหมือนกับ Aerox หรือว่า NMAX XMAX เหมือนกันเลยครับตัวนี้ครับเป็นรถหัวฉีด ทำให้แล้วครับตอนนี้เดินดีครับตอนที่มานะค้างแห้งหมดเลยครับ ครับนี่ครับสายพานเดินดีครับชามก็นิ่งครับไม่แกว่งไม่ไหลไปทางไหนนะครับดูนะครับคอยดู นะครับขึ้นสุดครับข้างหลังครับดูข้างหลัง ครับ ลงสุดขึ้นสุด อย่างนี้วิ่งแน่นอนครับ เดี๋ยวพบกันตอนที่ประกอบรถเสร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับแล้วช่วงนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Nouvo 125 XS นะครับ Nouvo XS 125 หัวฉีดนะครับ รถคุณหมีอ้อมน้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ประกอบเป็นคันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่ ถอดมา แล้วก็เช็คของเสีย ครับประกอบเทสข้างให้ดูแล้วตอนนี้ก็มาเป็นคันเรียบร้อยครับสวยครับตอนมาก็ไม่สวยเท่าไหร่ครับ ขาดการบำรุงรักษามาเยอะตอนนี้ก็ช่างสอนก็ปรับสภาพให้พร้อมใช้แล้วนะครับเสร็จแล้ว ทุกอย่างดีหมดนะครับดีหมดแล้วครับ ทั้งระบบกุญแจสวิตช์ไฟแบตเตอรี่ อะไรทุกอย่างทำใหม่หมดครับยกเว้นเครื่องไม่ได้ทำแต่ว่าถอดมาเหมือนทำนะครับใช้ลูกสูบเดิม มาแทะล้างร่องแหวนเจาะลูกสูบใหม่ให้น้ำมันมันขึ้นไปเลี้ยงลูกสูบดีๆครับช่างสอนก็มีสูตรพิเศษสำหรับ ทำรถเก่าให้มัน ถ้าลูกสูบไม่ติดก็แก้ไขให้ครับบดวาล์วเปลี่ยนซีลกั้นวาล์วใหม่แค่นี้ก็ฟิวแล้วครับแล้วก็เรือนลิ้นเร่งก็ทำใหม่นะครับ แก้ไขให้ใหม่ฟังเสียงเครื่องดูครับ เครื่องยนต์ติดแล้วครับ แล้วเรียบร้อยนะครับ เครื่องเงียบครับ นี่ไฟเบรกก็ใช้ได้นะครับเบรก ติดครับเป็น LED นะครับนี่เบรกก็ติดครับ โอเคหมดแล้วนะครับ ก็ ให้ชมตอนที่สมบูรณ์นะครับมีความสมบูรณ์นะครับ รู้สึกว่าไฟหน้าจะขาดไปไส้หนึ่งนะครับเหลือไฟสูงอยู่ไฟต่ำขาด ครับไฟสูงยังอยู่ไฟต่ำขาดนะครับเช็คดูแล้วหลอดของช่างสอนไม่มีต้องไปเบิกศูนย์นะครับหลอด เป็น คล้ายๆหลอด โปรเจคเตอร์อะไรพิเศษนี่แหละครับก็เลย เดี๋ยวคงให้ใช้ไฟสูงไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปเบิกศูนย์มาใหม่ครับไฟเลี้ยวนะครับใช้ได้ครับ ติดดีเลยครับ ไฟแต่ ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวดีหมด เรียบร้อยหมดนะครับ ครับแต่ก็ดังครับ สวิตช์ ขาดการใช้งานไปหน่อยแต่ก็ใช้ได้ครับครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคงจะ เดี๋ยวแจ้งเจ้าของให้มารับไปเลยครับ คุณหมีเจ้าของชื่อคุณหมีนะครับอยู่อ้อมน้อยนะครับ ก็มาไกลครับ <laughs> อ้อมน้อยก็ใกล้ๆบางเลนนครปฐมนั่นแหละครับไกลครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับสภาพทั้งน็อตทั้งอะไรทุกอย่างก็เก็บงานให้หมดเลยกุญแจซ่อมให้หมดมาแล้วนี่ หลุดลุ่ยหมดครับใช้ไม่ได้เลยครับครับ คันนี้ก็หมดไปหลายตังค์นะครับแต่ถ้าเทียบสภาพจริงๆถ้าทำเครื่องด้วยอะไรด้วยก็คงจะหมดเป็นหมื่นนะครับตอนนี้คันนี้ก็ไม่ถึงแล้วครับ คันนี้ก็ประมาณ 6-7 พันบาทนะครับทำเยอะ เยอะมากครับ ทั้งปั๊มน้ำทั้งอะไรหมดทุกอย่างเลยครับ ทำหมดเลยทั้งข้าง ก็ทำหมดครับเร่งดีครับ ไปลองวิ่งแล้วครับครับลองวิ่งแล้ว ขับดีเร่งดีนะครับเดี๋ยวว่าเจ้าของเปลี่ยนล้อเป็นสี่มามันหวุงหวิงไปหน่อยครับเบาไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวไปหาล้อ16ใส่อย่างเดิมครับก็จะดีนะครับ ครับก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ Nouvo XS 125 คันนี้นะครับ ก็ หวังว่าเจ้าของจะกลับไปใช้ได้ดีครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่างสอนวงสว่างครับทาง YouTube และ Facebook ทุกท่านครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่าง